สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปชมการเดินทางน้ำใจนะครับ เพื่อส่งต่อเสื้อกันหนาวน้ำใจ เสื้อผ้าน้ำใจ รวมถึง หน้ากากแมสนะครับ ทั้งหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย แก่ผู้ที่ขาดแคลนนะครับ ในจอภาพเป็นช่วงค่ำของคืนวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมก็ต้องนำน้ำใจต่างๆมาจัดแพ็คจัดเรียงแยก นะครับ เพื่อที่จะแยกเสื้อกันหนาว แยก ส่วนที่เป็นของเด็กของผู้ใหญ่ออกมาก่อนเพื่อความสะดวกในการเวลาเราไป ส่งต่อนะครับ เพราะว่าผมเดินทางคนเดียวทริปนี้นะครับ คุณสบายใจไม่ได้ไปด้วย ในภาพขณะนี้ผมกำลังเลือกเสื้อกันหนาวเด็กออกมานะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ 30 31 ธันวาคมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษมีอากาศหนาวเย็นมาก ลมหนาวตลอดทั้งคืนทั้งวันนะครับ น้ำใจที่ผมนำไปครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่1 ใน 10 ที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นน้ำใจของหลายๆคนครับ ที่เขาแบ่งปันมานะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมเพียงแต่ไปส่งต่อเท่านั้นเอง นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ อย่างเสื้อกันหนาวสีเขียวตัวนี้แพ็คถุงมายังใหม่เลยครับ ก็เป็นเสื้อของผู้ใหญ่นะครับ
ยังใหม่อยู่เลย
คุณลุงคุณป้าที่อยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ
ยอด
ก็จะได้ ใส่ เหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อย มาจัดให้มันลงล็อกดีๆ หนาวจนเหงื่อแตกเลย 6 โมงเช้าของวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมก็เริ่มเดินทางนำน้ำใจ ที่จะมุ่งหน้า ไปยัง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งอำเภอกันทรลักษ์ห่างจากจังหวัดศรีสะเกษประมาณ 60 กิโลนะครับ หมู่บ้านที่ผมจะเดินทางไปนั้น ห่างจากอำเภอกันทรลักษ์ไปอีกเกือบ 30 กิโล เส้นทางเดียวที่จะไปผาโมยแดงไปอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนั่นแหละครับ อีก1 กิโลถึงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับหมู่บ้านที่ผมไป
ปกติสบายใจจะมาด้วยนะครับ เขาก็จะนั่งข้างๆ เขาจะคอยป้อนข้าวเหนียวป้อนอะไรให้ แต่ทีนี้สบายดีมาคนเดียว ก็กินง่ายๆนี่นะ มื้อเช้าบนรถ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
มาถึงหมู่บ้านภูสลอนนะครับ ถนนสี่เลนข้างหน้าก็เป็น ภูเขานะครับ เขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร นะครับ หมู่บ้านที่ผมไปชื่อว่าหมู่บ้านโนนขาขาด มาถึงจุดนี้ก็เลี้ยวซ้ายลงทางดินที่เห็นในจอภาพนี่แหละครับ ครั้งนี้ผมโชคดีนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ผมไม่เคยมา ผมได้ข้อมูลมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ
โอ้ยโอ้ย
บังเอิญผมมาเจอคุณพี่นิพาวันที่ร้านขายของ ที่เห็นในจอภาพนี่แหละครับ
จะลงเขมรบ้างที่จะ
แกเป็นจิตอาสา พอดีเลย พอรู้ ว่าผมเป็นใครมาอะไรมาทำอะไร แกช่วยเหลือให้ข้อมูลอย่างดีเลย น่ารักมากๆคุณพี่นิพาวันนะครับ
แต่ก็
ถ้าจากปากทางเข้าก็จะร้านค้าร้านที่เห็นในจอภาพจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
สมควรมอบแจกที่นี่
ร้านแรกเลยซ้ายมือ
ที่เราแจกเนี่ยไม่ใช่ว่า
และคุณพี่นิพาวันก็น่ารักมากๆ ที่จะนำพาผมไปยังครอบครัวที่ขาดแคลนต่างๆนะครับ
แมสก็มี คุณป้าสวัสดีครับ เอาแมสก่อนครับ
ใส่เม็ดก้อน
เอาแมสก่อนครับ เอาแมสก่อน จะเป็นหนาวจะเป็นหนาว เอ๊ะคุณพี่ชื่ออะไรนะ
นิพาวัน
คุณพี่โชคดีครับมาเจอคุณพี่นิพาวันนะครับ
นิพาวันอุทัยวัฒน์
ช่วยประสานชาวบ้านแจกให้
อ๋อ
อันนี้เราก็จะมีแมสด้วยนะครับ คุณพี่เชิญหยิบแมสเลยครับ ครับ
โอเคเนาะ หยิบนะ ฮะ ไหนเขียวเท่าไหร่ ตอนนี้ผู้อยู่บ้าน ไม่ยัง โอเคใส่เม็ดด้วยค่ะ หายใจสะดวก เอาหูเจ้าของให้ใส่บ่ถึกหรือ
ไปทางนี้ไป
ค่ะทางนี้
จุดที่สองครับ
พอดีน้องเดินมาสาว แมวสางไปเล่นเนี่ย
คือก็สองคนเหรอ ครับผมเราออกไปข้างนอกใส่นั่นครับตรงนี้เข้ากับของกันเจ้าของ ครับผม เป็นไห่มาก เป็นเราไปแจกตามอำเภอต่างๆครับ พี่นิพวรรณช่วย คัดเลือก เสื้อผ้าน้ำใจนะครับ
อันนี้ของคุณยาย น้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะอบอุ่นค่ะ
<laughs>
โอเคนะคะ
อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับไปไหนอย่าลืมใส่แมส
ใส่แมสออกนอกบ้านใส่แมส
ใส่หน้ากากด้วย ครับผมขอโทษกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยเด้อจ้าจ้า
โอ้คุณยายนั่งรถเข็นมาด้วย
พอดีน้องคนมา
เดี๋ยวเอาให้หลานน้อยก่อน
เดี๋ยวอันนี้
โอ้ยตัวในหลานน้อยจะใส่ได้เนาะ
นี่ ผมค่ะมันยาวกับไปตัดเด้อ
บ้านนี้มีเด็กเล็ก
เออนี่แหละมันมีเด็กเล็กฝั่งนี้
2 คน ดีฮะ
ล็อกยอด
คุณยายสวัสดีครับ
ทายทั้งคุณแล้วก็มาด้านนี้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจกหลานก่อน
บักลามานี่ลูก เดี๋ยวจะดูให้มันสมมาใส่เสื้อลูก ใส่เลยอุ้ยใส่เลยลูก
<laughs>
โอ้ดอเฮงเลยบัดนี้ ห้ามถอนนะเดี๋ยว ใส่เสื้อให้ลูก
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
แมสด้วยลูกแมสด้วย
ใส่แมสเดี๋ยวได้ใส่แมสลูกบักลารับแมสลูก
อ้าว ครับ
เอาใส่เด้อ
ก่อน
ยืน
ยืนครับนั่งยืนครับนั่งยืนครับ
เอาคนห
ครับ
นูมานี่ลูกนี่
ลูกสาวมาลูกสาว
นี่พอดีสวยเลยนี่ เอาเท่ากับหนูเลยลูก
โอ้ยนี่สวยดี
ใส่เลยลูก นั่นโอ้ยถือส่งเป็นหนังเหรอเนาะ
ถูกส่งแล้วอากาศหนาวอยู่พอดีเลย
ถือส่งแห้งอันนี้คนสวยก็ถือส่ง
อยู่กันจักคนครับนี่
7 คนครับ
โอ้
ตายังอีกอยู่ทางใน
โอ้ยมีตาด้วย
ไรจะก็คุยอยู่ข้างในนะครับ7 คน
คุณตาสบายดี
นอนติดเสื้อติดสาครับ
เอานี่
แล้วคุณใส่แพมเพิร์สบ่
หนู
ใส่อยู่ครับ
อุ่นแล้วครับผมอุ่นแล้วครับ
อุ่นเลย2ตัว ไทเกอร์ โอเคอ่ะครับ ครับจังสันแล้วครับถึงแล้วครับ
มากจะได้โทรศัพท์
1 2 3โอเค
บ่ต้องมาหา
อุ่นนะลูกนะ
ครับ
ใส่แมสด้วยนะลูกนะ
ครับผม
<laughs>
ไปหาตัดอะไรประมาณนี้ตัดเล็บขี่เงี้ยวก็อุ้มมาล้างมาอาบน้ำให้
พี่นิพวรรณนะครับบอกให้ลูกบ้านชาวบ้านนะครับว่าว่างๆให้ไปตัดผมฟรีที่ร้านขายของที่ผมแวะ
ค่ะ ถ้าเห็นน่ะ ถ้าเห็นก็คือไปตัดเลยถ้าบ่อยู่ก็บ่ต้องไปตัด
แกตัดเองด้วยนะ ตัดฟรีไหม
ตัดฟรีพี่ตัดฟรี
สุดยอดสุดยอดครับพี่
ตัดฟรี ผู้หญิงผู้ชายตัดได้หมด
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จุดที่4ครับที่พี่นิพาวันพามา ไปเสื้อกันหนาววิ่งกันสนุกเลยทีนี้
มาละบ่
เอาแมสก่อนครับคุณป้าครับ
เอาล้างแมสก่อน
เอาไว้ใส่นะครับแล้วออกจากบ้านได้ใส่แมสป้องกัน
ดีออกใส่ตัวนึง
เสื้อกันหนาวก็
ดีใส่ก่อนแม่ที่จะใส่ถุง
ทั้งช่วยคัดช่วยจัดช่วยแจกฮะสุดยอด เรียกกันในท้องที่เนี่ยเราเรียกว่าบ้านโนนขาขาดแล้วพี่
บ้านโนนขาขาดแต่ถ้าเป็นบ้านก็บ้านโนนมีชัย
บ้านโนนมีชัย
ไปซื้อไม่ละนะ
บ้านโนนมีชัย
อันนี้คุณยายหอบไปเลยเด้อ
หอบไปเลยเด้อ โอเคนะคะหอบเลยค่ะ
ครับให้อบอุ่นนะครับ
ให้อบอุ่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ไทยช่วยไทย
อย่าลืมใส่แมสด้วยน่ารักเลยขอถ่ายหน่อยถ่ายแมสหน่อย1 2 3
ยายจอย ยายจอย
คุณยายสวัสดีครับ
อายุจะคน
ผมเห็นถุงไหนอุ้ยผมเห็นถุงไหนมีเสื้อกันหนาวอยู่ นี่เหลือแต่ตัวใหญ่ นี่ฮะ คุณป้าครับเอาแมสไปก่อนครับสี่คุณป้าออกข้างนอกใส่แมสน้ำเด้อใส่หน้ากากน้ำ ป้องกัน
ไปกับไปซื้อเอาเลย
เราต้องซื้ออันนี้ใส่แล้วก็ซักใส่แล้วก็ซัก
ไปตลาดกับไปซื้อ
ถ้าลงนี่ก็
10 บาท
ถ้าลงมันต้องได้ซื้อแล้ว
เสื้อแขนยาวให้ โอ้ถืองั้นเว้ย
เป็นเสื้อกั๊กไปเลย
อ่ะกักไปเลยไปหาปัญญาใจ ตัวนี้ก็อุ่นดี
ได้อุ่น
โอ้จะมาคือยายจ่อยใช่ปะ
ใส่สูทเลยครับ
โอ้ยอ้าวโอเค ไป
จะได้อุ่น
นี่ เดี๋ยวเลยนี่ กลัวเพิ่นหอบกันไปน้ำยืนหนูเลยไม่มากิน ถ้ามึงไปกูจะไปน้ำยืน เออแบบนึง
อย่าลืมออกข้างนอกใส่แมสด้วยนะคะ คุณยายด้วยคุณหลานด้วยนะคะลูก ขอบคุณครับขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ครับ
แม่
ครับผม
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
สวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้วครับขอบคุณมากครับ
พี่ว่า
หลอดไฟก็มี
พี่ว่าจะไปพาไปหาเจาะเบาะแสตรงที่ตรงนี้นะ
ครับ
พอดีเห็นว่าเราส่งไปทางนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไปให้
น้ำใจของหลายๆคนนะครับตอนนี้เราไปแจกมาตั้งหลายที่ขอบคุณพี่นิพาวันมากๆนะครับ
เช่นกัน
จิตอาสามาก
ยินดีที่ได้รู้จักน้อง
ๆครับ
พี่ก็มีส่วนร่วมอันนี้ก็ภูมิใจและดีใจขอบคุณมากๆที่สายทานที่เขาให้มา
ครับ มี น้ำใจมาก
ค่ะ
พาผมไปแจก
อะไรคะคนสวย
ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับทีนี้ของที่เหลือนี่พี่เราคือผมมีเวลาไม่พอนะครับที่จะไปอีกหลายจุด
เบียร์ เบียร์หยังละลูก
เลยฝากพี่เขาแจกนะครับรวมทั้งแมสด้วยแมส
พี่น้องกอบมันบ่เอาอันสร้างมาใส่ตู้ให้แม่ได้น่ะ
ของครอบครัวนี้ด้วยนะ ครับ
เออ
พี่นิพาวันชูแมสหน่อยชูถุงแมสถุงนั้นหน่อยถุงนั้นแหละ
ชูแมสถุงแมสนี่ค่ะนี่ค่ะ
ทั้งสองถุงทั้งสองถุง
ส่วนที่เหลือพี่จะเอาไว้แจก เพราะว่าน้องเขาจะไปข้างหน้ามีธุระ
ฝาก ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนรับมอบแจกต่อไป
ครับผม
ให้เจาะคนที่เขาไม่มี คนที่ด้อยโอกาสกว่าเราโอเคเนาะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น้ำใจสุดยอด
แมสนะคะ
คุณป้าผมไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมใส่แมสน้ำเด้อ กลับบ้านเราฮะ